ว่าดาว
ดาวที่หายไป
บอกว่าดาวที่หักศูนย์ก็ได้แรงไปแล้วบูม
โอ้ โอ้
เออไอ้บัสพังเดี๋ยวกล้องกูจะพังด้วย
ดูดิเฮียนี่โคตรเสียว
เฮ้ยผ่า เสียวจริงเหรอวะถ่าย เอามานี่เอามานี่
แม่งเมื่อวานกูนอนแต่
ช่วยผลัก
บ่ายสองกัน
นี่เราจะเป็นคนผลักดันนาย
เฮ้ยเฮ้ยบาสบาสเฮ้ย
มาร์ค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 
เฮ้ยเฮ้ย
มาร์คผลักดันให้ถึงฝัน
บ้าน
เฮ้ยผลักดัน
เห็นแน่เฮ้ย
กูเลี้ยงกูเลี้ยงดูใช้ไอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โฟน
ไอ้สัตว์
พอพอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นอย่าเพิ่งเป็น
พอ
อ้าว
ไอ้สัตว์เมื่อกี้โดนนะ
จ่ายไปไปเรื่อยๆโอ้ย
กูจุกเลยนะเมื่อกี้
ปล่อยก่อนบาสกูจะลงเดี๋ยวกล้องกูพัง
เฮ้ยมันมีวิธีนั่งด้วยรู้เปล่า ตอนเข้ามาให้หดขา
เดี๋ยว
ตอนมันออกไปให้ยืดขา
เดี๋ยวกูจะเอายื่นขาตอนมึงนั่งอะ
ต้นทำไรอ่ะ
เวลามึงเข้ามากูก็เตะ <laughs> จะล้มเลย ไปไหนอะ
เฮ้ยอยู่ตรงนู้นก็หมดแล้ว
คัด ยัง <laughs> จะว่าทำไม อ่า <laughs> อ่ะ